แตงโมค่ะ แตงโมหน้าฝนไม่รู้จะ หวานหรือเปล่านะนานๆซื้อกินทีนึงนะคะ เขาขาย4ลูก50 บาท5ลูก50 บาทค่ะ แต่เราบอกว่าเราไม่เอาลูกเล็กนะคะ เราจะเอาไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ก็มีแค่นี้นะคะเขาก็คัดมาให้ มีแค่3ลูกเขาก็เอา3ลูก50เขาขาย25 20เขาให้3ลูก50ก็เลยซื้อมานะคะ หน้าฝนมันแตงโมไม่ค่อยจะหวานนะแต่ว่าเราก็ลองซื้อกินดูนะเพราะว่าไม่ได้กินนานแล้วนะคะส่วนมากก็จะซื้อแต่มะม่วงมาให้แม่ เดี๋ยวลองไปปอกดูนะคะว่ามันจะหวานหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาผ่าแตงโมกันนะคะ
มาปอกแตงโมกันดีกว่า
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살
แตงโมซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ
너
อันนี้ก็คือลูกละ20 บาทนะคะเพื่อนๆลูกละ20 บาทค่ะ
커스가 지금
แตงโมหน้าฝนนะคะไม่รู้ว่าจะหวานหรือเปล่า ลูกละ20 บาท
따뜻한 모닝
เขาขายลูกเล็ก4ลูก5ลูก50 บาทนะคะเพื่อนเรา ไม่อยากได้ค่ะลูกเล็กเราอยากได้ลูกใหญ่ก็มีใหญ่แค่นี้นะคะมีแค่นี้เอง
오늘은 또 어떻게 지낼까?
ไม่รู้จะหวานหรือเปล่าแตงโมหน้าฝนนะคะ จะแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
보고 있어도 좋아
อุ้ย ผ่าออกมาเบี้ยวนะคะก็ แดงอยู่นะคะแต่แดงไม่เยอะนะคะเพื่อน แดงไม่เยอะค่ะ
바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아.
ออกเศษตู้ไว้นะคะ ใครอยากกินก็มาเอามากินได้เลยค่ะ
완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐.
นอกจากมะม่วงแล้วก็ยังมีแตงโมนะคะหน้านี้ ก็ยังมีแตงโมอยู่นะคะ
생각하지 말기로 해.
ผลไม้เมืองไทยเยอะแยะนะคะหากินง่ายๆทุเรียนก็ยังไม่หมด ลำไยก็มาแล้วนะคะ เงาะก็ยังมีค่ะ
손을 잡아줘. 오늘 데이트도 멋 졌어 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까? 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식, 내일 그걸 먹으러 가볼까? 너와 마주 앉은 지금이 난 좋아. 너의 맘도 알 것 같아. 모두 다
แตงโมแตงโมแตงโม
너 의 눈만 바라봐도 내 맘을 들킬 것 같아. 우린 너무 완벽하게
ชื่อ เม็ดก็เยอะอยู่ค่ะแตงโม
가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따위
ผ่าไว้ หนึ่งลูกนะคะ ใครอยากกินก็มาหยิบกินง่ายๆเลย ถ้าเราไม่ผ่าก็ไม่มีคนกินนะคะเพื่อนๆ <laughs> ที่บ้านนี้นะคะ ถ้าเราไม่ผ่าไว้ไม่ปอกไว้เนี่ยเขาก็ไม่กินนะคะ ซื้อมาแล้วก็จัดการ ผ่าไว้ในตู้เวลาเขากินเขาก็กินง่ายๆก็มาหยิบกิน ไม่ค่อยได้ซื้อกินเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนแล้ว เขาก็ว่ามันจะไม่หวาน สีก็ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ ไม่แดงไม่จัดเท่าไหร่
오늘은 우리 기다렸던 데이트 날
ลองชิมนิดนึงนะคะ
손을 잡아줘.
หวานนิดๆค่ะ
눈부신 아침 햇살과 모닝콜
หวานนิดๆ
너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금
ราคานี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ 3ลูก50 บาท ได้แตงโมแบบนี้นะคะ แช่เย็นไว้กินเย็นๆค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน สวัสดีค่ะ
우리.